คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของตัวต่อแล้วนะครับถึงแม้ตัวมันจะเล็กแค่นี้แต่พิษสงมันร้ายกาจเลยนะฮะถ้าโดนต่อยเข้าไปทีนึงนี่ปวดมาหลายวันแต่ถ้าเกิดโดนทั้งรังมันต่อยเนี่ยมีสิทธิ์ตายและก็ตายมาหลายคนแล้วนะครับหลายคนนะครับพอเห็นตัวต่อปุ๊บเนี่ยแทบจะวิ่งหนีแต่พี่ๆที่หมู่บ้านเซียงเสานี่เข้าตัววิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพื่อที่จะเอารังต่อคุณผู้ชมคงเคยจะเห็นวิธีการเอารังต่อจากที่อื่นมาแล้วนะครับซึ่งเขาใช้ไฟเนี่ยเผาเลยแต่พี่ๆที่หมู่บ้านเซียงเสาเขาไม่ทำอย่างนั้นครับเขามีวิธีที่แปลกกว่านั้นโดยเอาชีวิตตัวเองเนี่ยแทบจะเข้าไปเสี่ยงไปท้าแปลกแทบจะท้าความตายเลยก็ว่าได้จริงไหมครับพี่
จริงครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะทั้งสองคนเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงไปเอารังต่อเลย
ไปเอารังต่อ
พี่ครับแล้วเราต้องทำยังไงก่อนครับ
เราต้องหารังให้เจอซะก่อนครับ
แล้วจะทำยังไงให้หารังมันได้พี่
เราต้องหาเหยื่อล่อมันครับ
มันแปลกดีนะ สำหรับเหยื่อที่เขาใช้ล่อตัวต่อก็คือพวกปลาสดหรือเศษเนื้อโดยจะนำมาเสียบไม้และปักไว้ตามสวนได้ผลดีทีเดียวเลยละครับไม่นานเจ้าตัวต่อก็บินมากินเหยื่อจากนั้นมันจะบินกลับรังทีเนี้ยก็ต้องจ้องให้ดีนะครับว่ามันบินไปทางไหนเพราะเราจะต้องสะกดรอยตามโดยต้องมองดีๆนะครับเพราะถ้าคลาดสายตานิดเดียวจะหารังมันไม่เจอพวกพี่เขาเนี่ยตาดีกันจริงๆผมเองยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่ามันบินไปทางไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับนี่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 
โอ้ยพี่เดินมาไกลมากไหนอะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ครับตรงนี้ครับ
เจอแล้วคุณผู้ชมแล้ว ไหนไหนไหน
นี่นี่เข้ารังนะครับนี่ นี่ตรงนี้นี่นี่นี่
ไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ นี่นี่
โหพี่อะไรอย่างงี้จะขึ้นไปเอายังไงเนี่ย
ผมมีชุดครับ
อ่ะขอดูชุดหน่อยพี่ อ๋อ นี่มันเหมือนกับชุดกันฝนเลยพี่ใช่ไหม
เป็นชุดกันฝนธรรมดาครับ
เออแต่มันกันตัวต่อได้
กันตัวต่อได้ มันแปลกดีนะ
แม่ต้องยกนิ้วให้ในความคิดสร้างสรรค์การประดิษฐ์ชุดป้องกันตัวต่อของพี่เขาจริงๆนะคิดได้ไงเนี่ยแถมราคาก็ไม่กี่ร้อยบาทมีแค่เสื้อกางเกงถุงมือรองเท้าแล้วก็หมวกแถมเป็นหมวกกันน็อกเก่าๆอีกต่างหากครับผมเห็นแล้วนี่ยังงงและไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะป้องกันตัวต่อได้แต่ดูเขามั่นใจจริงๆนะฮะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ตอนใส่ชุด จะต้องใส่ให้มิดชิดและแน่นหนาที่สุดต้องปิดช่องว่างทั้งหมดถ้ามีรูแม้แต่นิดเดียวเจ้าตัวต่อที่มีพิษสงอันร้ายกาจจะทะลุทะลวงเข้าไปได้อย่างง่ายดายและถ้ามันหลุดเข้าไปแล้วก็ตายอย่างเดียวครับถึงเวลาแล้วนะครับขึ้นไปเอาเจ้ารังต่อข้างบนนั่นนะพี่ครับเราจะเอาลงมายังไงครับ
ผมจะเอาเลื่อยตัดเอาใส่ถุงลงมาเลยครับ
เหรอ จะขึ้นไปตัดข้างบนน่ะเหรอพี่
ครับ
อย่างนี้อันตรายไหมพี่
อันตรายอยู่ครับพี่ต้องออกไปไกลๆเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าอันตรายผมเดี๋ยวต่อต่อยใช่ไหมถ้างั้นพี่เชิญเลยนะครับผมจะไปรออยู่ตรงนู้นอีกจังหวัดหนึ่งเลยครับพี่ครับครับพี่
ครับ ครับ ครับไปไกลๆไปไกลๆ
ดูพี่เขามั่นใจไม่กลัวตัวต่อเลยแม้แต่นิดเดียวครับขั้นตอนแรกเขาจะขึ้นไปเอารังต่อซึ่งต้องย่องขึ้นไปให้เงียบที่สุดไม่ให้รังของมันกระเทือนเพราะถ้าตัวต่อมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันจะแตกรังออกมาทำร้ายเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดจากนั้นเขาจะค่อยๆตัดรังต่อแล้วนำลงมาอย่างช้าๆจากนั้นก็ใส่ถุงทำแค่นี้เองครับดูง่ายง่ายแต่ยังครับยังไม่จบยังไม่ใช่ขั้นตอนที่หวาดเสียวตื่นเต้นและอันตรายที่สุดของงานนี้
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ยไหนพี่เดี๋ยวดูดิ
นี่ครับ
โอ้ยนี่
นี่ครับ
มันของแท้เลยนี่พี่ดูดิมันยังโกรธอยู่เลยอ่ะเอาเดี๋ยวก่อนพี่ไหนว่าพี่จะคว้าเอาตัวอ่อนไม่ใช่เหรอครับ
ครับ เดี๋ยวเรายังไม่เอาเราจะเอาไปเพาะเลี้ยงไว้อีกประมาณ3 เดือนเราถึงจะค่อยเอาเพราะมันจะได้ลูกมันขนาดเยอะเลย
อ๋อ
ไม่ว่าในเมืองไทยหรือจะเป็นเมืองไกลอยู่ข้างนอกข้างในอยู่กับใครไม่ว่า
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะย้ายรังต่อกันดื้อๆแบบนี้เลยจากในป่าย้ายมาไว้ที่บ้านหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วนำขึ้นไปผูกบนต้นไม้ให้ตัวต่อมันรู้สึกเหมือนอยู่ที่เดิมโดยเขาจะเลี้ยงไว้ประมาณ3 เดือนครับให้รังมันใหญ่ได้ที่คุณผู้ชมคงอยากเห็นใช่ไหมครับว่า3 เดือนเนี่ยรังมันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนและคุ้มกันไหมกับชีวิตคนทั้งชีวิตที่ต้องเสี่ยงเข้าไปเพื่อเอาตัวอ่อนของมัน และรังต่อที่เห็นเป้งๆข้างหลังนู่นเลยนะครับเป็นรังต่อที่พวกพี่เขาไปเก็บมาจากในป่านะแล้วก็มาเพาะพันธุ์เลี้ยงไว้ที่นี่ใหญ่ขนาดนั้นได้นี่ใช้เวลากว่า3 เดือนแล้วนะครับพี่ครับผู้กล้าของเราข้างในนั้นเนี่ยพี่คิดว่ามีตัวต่อมันรอที่จะทักทายพี่อยู่กี่ตัวครับ
ประมาณ 3,000 ตัวครับ
โอ้โห 3,000 ตัวเลยนะพี่แล้วพี่จะเข้าไปเอานี่เข้าไปเอาตัวอ่อนมัน
ครับ เอาตัวอ่อนมัน
ตัวอ่อนข้างในนี้มีสักประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณสัก 2,000 ตัวครับ
2,000 ตัวนะพี่ครับปกติคนอื่นเนี่ยเวลาเขาจะเอาตัวอ่อนเนี่ยเขาต้องเอาไฟเผา
ครับ
ทำไมพี่ถึงไม่ใช้ไฟเผา
ครับ ผมอนุรักษ์ต่อไว้ครับ
ถ้าเกิดใช้ไฟเผาแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่
มันจะ สูญพันธุ์ครับ
อ๋อตายเลยเหรอพี่
ครับ
อันนี้คือวิธีที่ชาวบ้านส่วนมากเขาทำกัน
ครับ
แต่พี่ไม่ใช้ไฟเผา
ไม่ใช่ไฟเผาครับ
พี่ใช้อะไรครับ
ใส่มีดเข้าไปปาดเอาเลยครับ
พี่ไปมองหน้าต่อเป้งๆอย่างนี้เลย 2-3 พันตัวแล้วพี่ก็เอามีดปาดใส่หน้ามันอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันไม่กริ้วโกรธพี่แย่เหรอครับ
มันก็กิ้วโกรธเหมือนกันครับถ้าไปทำลูกมันครับ
<laughs> แล้วพี่ไม่กลัวตายเหรอครับ
ไม่กลัวครับ
ทำไมล่ะพี่
เพราะมีชุดป้องกันครับ
พี่พร้อมไหม
พร้อมครับ
คุณผู้ชมทางบ้านพร้อมไหมครับ
ครับ
คิดดูนะต่อโกรธร้องอย่างนี้นะแล้วคุณดูถ้าใครเอามีดไปปาดบ้านคุณนะคุณจะโกรธขนาดไหนถ้าพี่พร้อมผมพร้อมไหมครับ
ตอนผมเอาต่อต้อง พี่ต้องใส่ชุดป้องกันตัวด้วยครับ
เหมือนพี่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เหมือนกันเลยครับ
ได้เลยครับผมก็กลัวตายเหมือนกันครับพี่ครับ คุณผู้ชมครับ ชุดที่ใส่ป้องกันตัวต่อนี่จริงๆแล้วมันใส่มันดูน่ารักมากเหมือนเป็ดน้อยเลยนะแต่จริงๆแล้วนอกจากจะใส่ยากแล้วยังร้อนมากๆต่างหากกลางแดดเปรี้ยงอย่างนี้ไม่รู้ว่าพวกพี่ก็ทำกันได้ยังไงนะครับเอาละครับพีเคคิดว่าพร้อมแล้วนะครับพี่พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วทางบ้านพร้อมนะครับตัวต่อ 3,000 กว่าตัวในรังข้างหลังโน้นพร้อมที่จะ กับพี่เขาแล้วนะครับพีเคแน่นอนนะครับก็มาอยู่ในเหตุการณ์นะครับผมจะไปรออยู่ตรงนู้นห่างกัน15 เมตรผมอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วแต่ทีมงานของผมแล้วครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับกับตัวต่อ 3,000 ตัวด้วยกัน เข้าไปเอาตัวอ่อนจากรังต่อข้างหลังโน่นสองคนที่พร้อมแล้วพี่เคพร้อมแล้วพี่ครับขอโชคดีครับ
พร้อมนะครับ
บ๊ายบายพี่
มันแปลกดีนะ
คุณผู้ชมครับงานเนี้ยตัวใครตัวมันเลยครับรังต่อทั้งรังแค่เข้าไปยืนใกล้ๆก็หนาวแล้วแต่ดูพวกพี่เขาเดินเข้าไปท้ามฤตยูรังต่อด้วยความมั่นใจ <laughs> พี่ตัวต่อนะฮะไม่ใช่แมวดูสิครับแค่พี่ฉลองปีนขึ้นไปกระแทกรังของมันตัวต่อมันก็รู้แล้วว่าพี่ฉลองเข้ามาเยือนพวกมันออกมาปกป้องรังของมันแต่ก็สู้ความกล้าและความพยายามของพี่ฉลองไม่ได้ พี่ฉลองเอามีดกรีดเข้าไปในรังต่อแล้วครับดูสิครับตัวต่อนับพันตัวบินกรูกันเข้ามารุมต่อยชุดที่เขาใส่ แต่งานนี้ไม่รู้ว่าชุดที่เขาใส่เนี่ยจะทนทานได้สักแค่ไหนจะรับมือตัวต่อและเหล็กในของมันไหวหรือเปล่าถ้าเป็นตัวเปล่าๆคงตายไปแล้วนะครับเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆผมนั้นไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้าเจ้าตัวต่อมันหลุดเข้าไปในชุดเนี่ยเขาจะเป็นยังไง คุณผู้ชมดูตัวต่อสิครับเหมือนมันจะโกรธแค้นพี่เขาเต็มที่ที่ไปทำลายรังของมันนะครับไม่ว่าพี่ฉลองจะหันไปทางไหนตัวต่อมันจะตามเหมือนเงาของเขาเลยผมนับจำนวนเจ้าตัวต่อไม่ถูกเลยนะเพราะมันเยอะมากๆผมว่าน่าจะมากกว่า 3,000 ตัวซะด้วยซ้ำนี่เป็นภาพที่ระทึกขวัญที่สุดตั้งแต่ผมจัดรายการมาครับผมว่าชุดที่ผมใส่เนี่ยชักไม่น่าไว้ใจซะแล้วฮะไปอยู่ในมุ้งดีกว่าครับ ผมไม่ใส่ใจว่าใครจะว่าไงนะครับแต่ว่าอยู่ในมุ้งเนี่ยครับปลอดภัยที่สุดแล้วสู้ครับพี่
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
และเพื่อให้คุ้มค่ากับความเสี่ยงไหนๆก็ใส่ชุดแล้วพี่ฉลองเขาจะเข้าไปเอาตัวอ่อนอีกรังที่อยู่ใกล้โดยรังนี้ทีมงานของเราก็ขอยอมเสี่ยงชีวิตโดยการใส่ชุดป้องกันตัวต่อไทยประดิษฐ์เข้าไปถ่ายทำแบบใกล้ๆเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับตากล้องของเราจริงๆคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับไปดูภาพใกล้ๆฝูงตัวต่อที่อยู่ในรังนับพันตัวเมื่อมันแตกหือออกมามันจะดุร้ายและน่ากลัวขนาดไหน
มันแปลกดีนะ
เป็นไงล่ะครับความร้ายกาจของเจ้าตัวต่อนี่เกินคำบรรยายจริงๆขนาดกล้องมันยังรุมต่อยเลยขนาดเอารังตัวอ่อนของมันออกมาแล้วเจ้าต่อมันยังตามเข้าไปไม่หยุดเลยเหมือนกับว่ามันไม่ยอมให้เอาตัวอ่อนของมันไปนี่ถ้าชะล่าใจเผลอเปิดหมวกหรือว่าถอดชุดออกมาแม้แต่นิดเดียวต้องตายอย่างทรมานพี่ฉลองเขาบอกว่าหลังจากได้รังตัวอ่อนแล้วต้องเดินออกห่างจากรังประมาณ30 เมตรเดินวนไปวนมาจนกว่าบริวารตัวต่อที่ตามเขาอยู่เนี่ยจะค่อยๆบินกลับรังของมันเพื่อไปซ่อมแซมรังที่เสียหายซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนครับรังของตัวต่อก็จะกลับสภาพเป็นเหมือนเดิมและพวกพี่เขาก็สามารถเอาตัวอ่อนได้อีกพี่ฉลองเขาบอกว่ารังต่อหนึ่งรังจะเอาตัวอ่อนได้ประมาณ3 ครั้งแล้วนางพญามันถึงจะไปหาที่สร้างรังใหม่และนี่แหละครับคือเหตุผลที่เขาไม่ใช้ไฟเผาเพราะถ้าใช้ไฟเผาตัวต่อจะตายหมดและจะเอาได้แค่ครั้งเดียวอีกทั้งยังเป็นการทำลายวงจรชีวิตของตัวต่ออีกด้วย แต่ผมว่า <coughs> ห่วงวงจรชีวิตของตัวเองบ้างก็ดีนะครับ พี่เมื่อกี้ตอนที่ไอตัวต่อ 3,000 4,000 ตัวมันรุมต่อยรู้สึกยังไงพี่
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลยเหรอหายใจสั้นลงแบบ
ครับ
<gasps> มีหอบไม่มีกลัวเลยเหรอพี่
ระบบหายใจก็ธรรมดาครับ
แล้วตอนมันต่อยรู้สึกยังไงอะ
มันมีชุดป้องกันเลยไม่กลัว
ได้ยินเสียงมันไหม
ได้ยินครับ
มันจุดๆๆๆอย่างนี้ป่ะ
ครับ
มันพยายามจะเจาะป่ะ
มันพยายามจะเจาะเข้ามาหา ที่ตัว
พี่อย่าว่าอย่างนี้เลยนะตาพี่แดงมากๆเลยอะเกิดอะไรขึ้นอะ
โดนฉี่นะครับ
อ้าวแต่พี่ใส่หมวกเลยนะ
มันเพราะมัน อายมันเข้าไปครับ
มันมีกลิ่นมีไอระเหยมันเหรอ
มีกลิ่นมีอายระเหยมันของ
เข้าตามันแสบเลยเหรอพี่
พิษของ ตัวต่อนะครับ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงล้างออกไหม
เดี๋ยวอีกแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ออกครับ
ก็หายเหรอพี่
ครับ
พี่อย่างนี้มันไม่เสี่ยงชีวิตพี่ไปหน่อยเหรอการทำอย่างเงี้ย
ถ้าดูไปก็ เสี่ยงครับ ถ้า อยากอนุรักษ์ต่อไว้ก็เป็นของธรรมดา
เอาละครับหลังจากที่ไปเสี่ยงตายกันตรงโน้นนะมาดูผลงานที่พี่เขาได้มาดีกว่าพี่ครับนี่คืออะไร
คือตัวต่อครับ นี่คือลูกต่อที่มัน
อ๋อเนี่ยเหรอที่บอกว่าตัวอ่อนมันเหรอพี่
ตัวอ่อนของมันครับ
ตัวอ่อนที่ได้มาอย่างเงี้ยพี่เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปขายครับ
ขายได้ตังค์เยอะไหม
ขายก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกันครับ
เท่าไหร่พี่
โลหนึ่งโลละ200 กว่าบาทครับ
แล้วคนเขาซื้อไปทำอะไรอะพี่
ซื้อไปกินครับ
ซื้อไปกินเหรอกินตอนไหนพี่ตัวนี้
ครับ ตัว
หรือกิน
กินตรงที่นี้ครับทำอ่ะ
ไอตัวกระดือยกระดือยเนี่ยเหรอพี่ตัวอ่อนใช่ไหม
ครับครับ
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
แม่ มันไม่คุ้มกันเลยนะฮะระหว่างตัวอ่อนกิโลกรัมละ250 บาทแต่ต้องแลกกับชีวิตที่ต้องเสี่ยงขนาดนี้และเหตุผลของคนที่ซื้อไปก็เพียงนำไปทำเป็นเมนูจานเด็ดอย่างที่เห็นนี่แหละครับแต่จะทำยังไงได้ก็เพราะมันเป็นอาชีพของชาวบ้านที่ก็ทำกันมากว่า10 ปีแล้วและนี่แหละครับคือเมนูจานเด็ดที่เขาซื้อไปแล้วไปทำกินนะไม่ว่าจะเป็นก้อยจะเป็นหมกตัวอ่อนแล้วก็จะเป็นโอ้โหพี่ตักอย่างอร่อยเลยนะแล้วก็อย่างเจ้าตัวสดๆเป็นๆนี่กินได้เลยใช่ไหมครับ คนซื้อไปเขากินกันสบายๆนะแต่คนหานี่สิครับแทบตายเลยนะครับซึ่งวิธีการของพวกพี่เขานะครับไม่ใช้ไฟเผานะอนุรักษ์ธรรมชาติมากๆแต่ใช้เป็นการเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะได้มาเพื่อที่จะได้มีรังต่อต่อไปในอนาคตนั่นเองครับขอบคุณพี่ๆชาวเซียงซาวมากเลยนะครับ เปิดโอกาสให้มันแปลกดีนะครับมาเปิดแปลกแบบไม่ปกปิดในวันนี้มาไหนๆมาถึงนี่แล้วไอ้นั่นก้อยใช่ไหมพี่
ครับ
ผมขอแค่ข้าวเปล่าก็พอครับพี่